อยากขยับเข้าไปใส่เธอ อยากสัมผัสและอยากลูบไล้เธอ นมเธอใหญ่เธอหนักบ้างไหมเธอเลยเข้าไปนัดเธอ คืนนี้ห้องพี่สนไหมจ้าตัวเธอเธอว่าไปแล้วแอบทำท่าอาย แต่ถึงห้องกูแม่งทำเป็นแกล้งตาย แอบเข้าไปสัมผัสตรงผิวกายและถอดเสื้อใน ลงลิ้นและเริ่มลงมาทางข้างใต้อย่างช้าช้า เธอจับหัวเราแล้วบอกว่าอย่าล่างไป โอ้ คิดว่าเธอเสียวจังเลยจะทำให้เธอเสียใจส่งยิ้มให้เธอแล้วก็กางเกงลงไป
Multi-kill.
ไอสัตว์ตอนนี้กูยังจะหนีท่านหรือไม่ประจักษ์ตรงนี้ว่าเธอนั้นเป็นผู้ชายและนมอย่างนั้นมึงทำมาใช่หรือไม่ และลงที่ลิ้นกูทำไปได้ไง อยากจะย้อนคืนวันเวลาได้หรือไม่ ก่อนที่ฉันจะนัดเธอเป็ดใหญ่ กูจะทักให้สุภาพคนได้หรือไม่ และจะถามว่าเธอเป็นหญิงหรือชาย
Double kill.
โอ้ยโดนเลย เมื่อคืนไม่น่าทำตัวพลาดไป เจอครั้งแรกก็กลายเป็นยอดชาย ก็เลยจะเมาให้มันถึงเช้าไป แต่เอาแล้วไง มีหญิงมาถามห้องพี่ว่างหรือไม่ก็ตามนั้น คืนนี้โชคดีจะปั๊มปั๊มให้ฉันชื่นใจ ลงลิ้นให้เธอแล้วก็ถอดตัวล่างไปไอ้เหี้ยนี่ท่อนแขนหรือว่าอะไร วะ ไอ้สัตว์ตอนนี้กูยังจะหนีทันหรือไม่ประจักษ์ตอนนี้ว่าเธอนั้นเป็นผู้ชายและนมอย่างนั้นมึงทำมาใช่หรือไม่ และที่ลงลิ้นกูทำไปได้ไง อยากจะย้อนคืนวันเวลาได้หรือไม่ ก่อนที่ฉันจะนัดเธอเป็ดใหญ่ กูจะทักให้สุภาพก่อนก็ได้และจะถามว่าเธอเป็นนางหรือนาย
ฟังดูให้ดีเธอก็คงรู้ ไม่พูดอะไรก็คิดว่าเธอชอบอยู่ ก็เลยมาบูให้เป็นชายเนื้อชาย ฟังดู